อยู่กับความเงียบ สันโดษกับช่วงเวลาที่เรา กำลัง ต้องใช้ พลังของความคิดต้องใช้สมาธิในการ ใคร่ครวญ ในการ มีช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเอง มันจึงเป็นช่วงเวลาของการ ผ่อนพักตระหนักรู้ เราควรมีเวลาอยู่กับชีวิต ชีวิตที่เรารู้สึกถึงความเรียบง่าย สงบ สันโดษและมีความสุข จากการปล่อยวางจากความรู้สึก ที่เราไม่ต้องทำอะไรมากกว่าปล่อยใจให้มันสงบและมีความรู้สึก ดื่มด่ำกับชีวิต นี่คือช่วงเวลา ของการสัมผัส กับจิตใต้สำนึกที่ทรงพลังมันคือการ ตกผลึกทาง ความคิด ที่ทำให้จิตวิญญาณดวงนี้ได้เข้าถึง ความปลอดโปร่งความโล่งเบาและอิสรภาพ ที่เต็มไปด้วยความ รู้สึก อย่างแท้จริง และนี่คือช่วงเวลาในแต่ละ โมงยามที่เราจะค้นพบชีวิตที่แท้จริงของเราได้จากการ ค้นพบความสงบนั่นเอง